เป็นสิริมงคลนะครับผมมาบ โอ้สีเขียวโอ้โห โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile แล้วนะโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ในช่วงวันสงกรานต์ Day นะครับผมก็เป็นวันแรกนะครับผมวันนี้วันที่สิบสามนะทุกคนนะเออวันนี้มาสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมจะมาจัดให้ดูนะผมต้อนรับกิจกรรมสงกรานต์นะทุกคนนะเออวันนี้นะครับผมนี่นะเป็นกล่องสงกรานต์ Day นะผมจำกัดการซื้อแค่แปดครั้งนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาจัดให้ดูเลยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะผมสำหรับอ่ากล่องนี้หรือว่าจะเป็นอีเวนต์นี้ที่เขาเลือกมานะ นี่นะเหมือนจะเป็น limited หรือเปล่านี้ผมไม่รู้นะทุกคนนะเออ มันเป็นการอัปเดตใหม่นะผมไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันนะ แต่เห็นเขามันไม่มีขึ้นเวลาบอกนะแต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ถึงกี่วันนะสำหรับอ่าแพ็คนี้นะทุกคนนะ เวลาซื้อได้ผมเรากดมาตรงไฮไลท์นะตรงแนะนำปุ๊บ เราก็จะเจอเลยนะครับผมสำหรับกล่องสงกรานต์ Day นะครับโอเค เพื่อไม่ให้การรอช้านะผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แพ็คนี้นะเขาบอกว่าอ่าสามารถรับหนึ่งในแปดรางวัลด้านล่างนี้สามารถปรับแต่ละรางวัลได้เพียงครั้งเดียวอ๋อ ซื้อได้แปดครั้งนะทุกคนนะจะใช้เป็นแต้ม FC Mobile หรือว่าจะใช้เป็นเพชรแดงซื้อก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมกันเลยนะครับ เขาบอกว่ารางวัลที่เป็นไปได้นะผมแปดครั้งก็คือน่าจะเป็นอันนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ๋อเหมือนเขาจะสุ่มมานะครับผมว่าเรามีโอกาสได้อันไหนนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะแรงสากลคูณสองนักเตะแรงสากลแปดสิบเอ็ด คูณห้านักเตะคลาเวอร์ชันเก้าสองเก้าเจ็ด แปดแปดเก้าเจ็ด แปดห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ด หกห้าเจ็ดสี่หรือว่าจะเป็นเงินห้าล้าน ซึ่งแน่นอนสำหรับตัวผมนะผมที่คิดว่ามันคุ้มมากๆถ้าเกิดว่าเปิดได้นักเตะแรงสากลคูณสองหรือไม่ก็นักเตะคละเวอร์ชัน โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบเจ็ด นะทุกคนนะตรงนี้นะครับผมถ้าเปิดได้ตรงนี้ไม่ก็นักเตะแรงสากลผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับผมก็คือเอาง่ายๆก็คือในแปดอันเนี้ยคือเราสุ่มแปดครั้งมันจะได้ไม่ซ้ำกันนะทุกคนนะเออก็คือสุ่มอันแรกมาปุ๊บได้อันนี้ปุ๊บมันก็จะหายไปนะประมาณนั้นนะเออเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้เลยโอกาสได้นักเตะเจ็ดสิบห้าคูณสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเก้า หกสิบเจ็ด แปดสิบ แปดสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดก็ไล่เรียงประมาณนี้นะเออ แต่ว่ามันบอกว่ามีโอกาสได้นักเตะเก้าสิบถึงเก้าสิบสองถึงเก้าสิบเจ็ดอ่ะก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้ไงมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วแต่ดวงโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมผมจะลองให้ดูเลยนะครับผมว่าถ้าเปิดครั้งแรกแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้มีแต้มอยู่แค่หนึ่งหมื่นนะจะมาลองให้ดูนะผมเพชรแดงนะครับ มา ไปครับนักเตะกล่องสงกรานต์เดย์นะครับผมในวันแรกนะเออมามามาทุกคน เหมือนเดิมนะทุกคนนะปัดซ้ายมาที่เลขต่อเต่านะทุกคนนะเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับผมมาร์ฟ โอ้สีเขียวโอ้โหสวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้ ซี ดี เอ็ม อาร์ เอส โมนาโก
It's a team of the year.
นี่คือแพ็ค หนึ่งหมื่น เพชรนะทุกคนนะ เปิดได้เดนิสซากาเรีย ห้า โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ได้ทางด้านของซากาเรียหนึ่งตัวนะครับ ตูรามนะครับ บูดิต แล้วก็เป็นอิลิกเซนฮาวิบาน ประมาณนี้นะทุกคนนะ เออ ได้มากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวพอดีนะครับ โคตรเกลือผมจะบอกให้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ คือเปิดไปแปดครั้งนะ มันก็ยังไม่หายไปนะทุกคนนะ เขาบอกว่ารับหนึ่งรางวัลได้ด้านล่างนี้สามารถรับได้แต่รางวัลได้เพียงครั้งเดียว อ้าว แต่ว่าทำไมมันไม่หายไปวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ยังเห็นแปดอันอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เออ แต่เนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ ใครที่รู้คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าใครเปิดได้ดีหรือว่าไม่ดีก็ลองมา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มา มาพูดคุยกันหน่อย มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าใครเปิด บางคนอาจจะเปิดได้ตัวดีอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะทุกคนนะ โอเค วันนี้ก็ลองให้ดูประมาณนี้กัน ไว้เจอใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย